สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำทัพกยทเยือนสหกรณ์บ้านหนองครกนะคะ ชูนวัตกรรมแปรรูปยางเพิ่มมูลค่า พร้อมมอบเงินกองทุนพัฒนายางกว่า 3.5 ล้านบาทนะคะ แก่สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางในจังหวัดนะคะ ซึ่งร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยดร.เพิก ประธานบอร์ดกยท นายณกรณ์ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย นายสุทัศน์รองผู้ว่าด้านปฏิบัติการ และก็คณะผู้บริหารของกยท ได้ลงพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ เยี่ยมชมกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยาง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัดค่ะ พร้อมกับมอบเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนมาตรา 49 วงเล็บ 3 แก่สถาบันเกษตรกรกว่า 3.5 ล้านบาท และเงินสวัสดิการเกษตรกรตามมาตรา 49 วงเล็บ 5 แก่ทายาทชาวสวนยางที่เสียชีวิตรายละ 30,000 บาท ชูนโยบายนวัตกรรมแปรรูปยาง สร้างมูลค่า เพิ่มรายได้ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรชาวสวนยางอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งนายณกรณ์นะคะ ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่า ทางกยทเองได้ขับเคลื่อนการบริหารยางพาราทั้งระบบภายใต้การทำงานของการนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่วางนโยบายแก้ไขปัญหายางพาราอย่างจริงจัง โดยดำเนินการมาตรการคู่ขนานเพื่อที่ลด ผลกระทบด้านราคายางพาราที่เกษตรกรได้รับ ส่งผลให้ปัจจุบันราคายางพาราปรับสูงขึ้นกว่า 60 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งปัจจุบันณวันนี้มี 70 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ สร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมาก และยังคงเดินหน้ามาตรการต่างๆ เพื่อที่ผลักดันราคาให้สูงขึ้นอย่างมีเสถียรภาพ รวมถึงการส่งเสริมให้เกษตรกร และสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง มีความเข้มแข็ง และมีรายได้ที่มั่นคงด้วย โดยการผลิตและก็แปรรูปวัตถุดิบยางพารา เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับสากล ส่งเสริมการวิจัยและก็พัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ซึ่งแนวทางดังกล่าวนะคะ สอดคล้องและก็อยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็คือเกษตรกรต้องอยู่ดี สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืนนั่นเองค่ะ